โอ้ยตัวแม่ครับพี่น้องตัวแม่เลย สวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับพี่น้องครับ เป็นงัวของอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับเป็นงัวของ ผมเองครับผมตัวแม่ผมซื้อมาปีที่แล้วครับพี่น้อง สมเทียมไหมครับพี่น้องเป็นลูกซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องแม่เป็นแม่ CY ครับพี่น้องตัวแดงมีลูกออกมาเป็นตัวแม่ขึ้นครับพี่น้องครับ ส่องให้เห็นครับพี่น้องออกพึ่งหาหน้าที่เมื่อกี้เลยครับพี่น้องครบ9 เดือนเต็มเดือนกับอีกหามือครับพี่น้องบ่ผิดขาดครับผมกำหนดคลอด วันที่1ถึง15พฤษภาวันที่15ระหว่างนี้ครับแต่โชคดีออกก่อนนะครับพี่น้อง
ผมวันที่หนึ่งล่ะ
คุณครับ เงยเลยแดงจึงครึ่งบอกเงยเลยครับพี่น้องครับ เป็นความโชคดีดีโชคหมานของช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้อง ออกอยู่โฮมไพ่ครับพี่น้องที่ได้ตั้งชื่อว่าน้อง ไผ่ น้องไผ่ทองตัวนั้นพอเนาะ
อืม
<laughs> ที่ได้ตั้งชื่อว่าน้องไผ่ทองไปแล้วนี่ครับแม่ชื่อว่า ทองคำครับพี่น้องครับ งัวทองคำงัวตัวนี้หูดีครับพี่น้องเห็นบ่ครับ หูดีตัวแม่เขาเป็นทองสาวทองแรกครับพี่น้องครับ ทองสาวทองแรกครับพี่น้อง แม่กะบ่สูงปานใดแต่ว่ากะในความ ครบเครื่องครับพี่น้องหางยาว
ลูกมันขาเงา
ลูกขาเงาแห้งครับพี่น้องลูกซูเปอร์เอ็กครับพี่น้อง ตัวแดงซูเปอร์เอ็กครับพี่น้อง ตัวแม่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งทางพี่เขาเริ่มต้นนะครับพี่น้อง บ่หลายตัวดอกแต่ว่าเขาก็เริ่ม เขาบีดงัว เป็นลูกผสมครับพี่น้อง เขาอยากได้ แม่เขาขาดบางใดความสูงความยาวบางใดเขาก็มาเติมแต่งเอาครับพี่น้องครับสมมติพ่อพันธุ์ผสมเทียมมีแบบเลือดลอยมีครับแต่เขามา ผสมกับลูกแม่ค่อนข้างซีโอเคเลย สร้างโครงสร้าง ซูเปอร์เอ็กดีเขาได้ที่โครงสร้าง ได้ตัวใหญ่ยาวลึกครับพี่น้อง นี่ครับตัวแม่ แดงเข้มๆเลยครับพี่น้องแดงเข้มๆเลยรอเบิ้งนะครับพี่น้องว่าพัฒนาการเขาสิเป็นจังได พุ่นตัวนั้นพุ่นอีกตัวแม่ตัวหนึ่งครับพุ่นนั่นตัวนั้น
นี่บอกกัน
อันลูกมดแดงวะ
มดแดงเด่น
ตัวนั้นตัวลูกมดแดงครับตัวแม่ขึ้นนะครับพี่น้องครับมาหาน้องระบนยางมาหาน้องระบน <laughs> ครับ ตั้งแต่ขอดมากก็ได้กินน้ำผสมน้ำเกลือเขาบ่ธรรมดาหรือบ่พ่อ
อืม
งัวขอดไม่ต้องการเกลือแร่เนาะพ่อเนาะอาจจะเป็นการ เมื่อยอ่อนแรงเนี่ยเขาก็ผสมภูมิปัญญาชาวบ้านจากที่ประสบการณ์ที่พ่อเลี้ยง
เลี้ยงมาเลยบ่ดูแต่10 ปี
10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วครับพี่น้อง
20 กว่าปีแล้ว
งัวออกหลายโตขายเป็นหลายรุ่นแล้วครับพี่น้องนี่ประสบการณ์จากประสบการณ์ภูมิปัญญาชาวบ้านขุนเอาตอนที่เขาโตเขาใหญ่ พี่น้องตอนที่เขา กำลังสีเจริญเติบโตเขามาขุนเอาช่วงนั้นครับพี่น้องครับ เป็นงัวพ่อพันธุ์ครับพี่น้องก็เคยเลี้ยงมาแล้วอ่ะอันนี้เป็นความโชคดีของช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องอ่ะครับพี่น้องกินน้ำเกลือ ครับ โอ้กำลังห่วงบ่ให้จับบ่ให้จับกำลังห่วงอยู่ ปกติงัวแม่เขาสิหูบักคักเลยครับพี่น้อง งัวแม่นี่สิหูบักคักเลยผมซื้อมาผมไปทำการไปหาซื้อมาครับพี่น้อง ผมเลยมาตั้งซื้อให้น้องทองคำ เห็นบ่ครับจับได้เด้ปกติงัวแม่ตัวใดที่บ่ฮู้นี่สิเข้าใกล้บ่ได้เด้อพี่น้องงัวตัวนั้นก็ฮู้ครับพี่น้องพุ่นครับพุ่นนั้นแม่นั่นก็ฮู้ตัวนี้ก็ฮู้ คือฮู้คือภาษาอีสานคือ บ่ดุ งัวเชื่องว่าไงจะไปงัวเชื่องครับพี่น้องครับ
งัวบ่เคยให้หรอก
ครับหนึ่งงัวบ่เคยให้งัวเชื่องดีครับพี่น้องครับ เราถ่ายไกลๆได้ครับพี่น้อง นี่ตัวแม่ลูก ซุปเปอร์เอ็กครับผมลูกซุปเปอร์เอ็กครับพี่น้องแดงจึงครึ่งเลยครับพี่น้อง หนาแดงจึงครึ่งเลยหนังหนา ออกอยู่ไก่โฮมไผ่ครับพี่น้องครับกับบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับพี่น้องครับเรียกงัว แม่นั่นกับแม่นครับปุ่นซื้อท่องแดงครับต้นนั้นซื้อท่องแดงครับพี่น้อง
ยังมันก็เฮ็ดดีอยู่แล้วล่ะงัวแม่นี่
มาดีแม่มาดีครับพี่น้อง ตัวบ่สูงแต่แม่เพิ่นเขาหังมาดีตอนนี้เขาเราฝ่าถ้าเอาน้อง น้องสิออกที่หลังมาพอเป็นบ่
แม่น
ประมาณมือนึงบ่พอ
พอประมาณเที่ยงนี่ละ
ครับ
2 ชั่วโมงออกยูทูบ
นี่ครับ อันนี้น้ำพอดีเฮามีน้ำไว้จะให้งัวกินเป็นน้ำปูดสูบจากบ้านครับพี่น้องพุ่นครับ เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่เอาเกลือเป็นเกลือแร่เป็นเกลือหยังมาผสมเดี๋ยวล่อเบิ่งพัฒนาการเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าสิเป็นไดลูกแม่นี่ ลูกแม่ท้องค่ำผมตั้งซื้อเองผมไป คัดสรรมาแต่ว่าแม่เขาหั่งได้ความแดงความหนาครับพี่น้องครับ เขาโค้งสั่ง งัวงามครับแต่ว่าก็โอเคครับพี่น้องแต่ว่าเขามาบีดงัวเอามาบีดผสมแม่มันเอานี่ครับพี่น้อง อีกสักน้อยก็สิอุ้มกินนม ถ้าเขาลุกได้ปุ๊บเขาก็สิกินนมเต่าแรกคือ เต่า ของแม่นี่เพิ่นนี่สิมี ตรงหัวนมนี่สิมีสารซอยให้ลูกแข็งแรงไว้แต่ดูดนมได้ปุ๊บเนี่ยพอท่านโดนครับพี่น้องลูกแลนขึ้นตึนเล็กนึงเลยล่ะครับไทยเห็นตอนคลอด มันสิอาจสิแบบว่า มันค่อนข้างสิภาพที่สิบ่ค่อยนั่นไปน้อยก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายเบิ่งครับพี่น้องก็เลยให้ถ่ายตอนคลอดออกมาเรียบร้อยเลยล่ะครับพี่น้อง ช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาขอบคุญหลายๆครับพี่น้องสำหรับผู้ใดกดติดตามกด Subscribe ดีใจหลายครับพี่น้อง วิถีเกษตรพื้นบ้านนี่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ปลูกต้นไม้อย่างนี้แหละครับฟาร์มก็ว่าฟาร์มแต่ว่าเป็นฟาร์มสุขครับพี่น้องครับเป็นฟาร์มสุข ถึงแม่เฮาสิบ่ร่ำรวยบ่มีเงินทุนหลายแต่ว่าเฮาก็มีการพัฒนาการเริ่มต้นประสบการณ์อาจสิบ่หลายแน่กระตุกกระตักแน่แต่ว่าเฮาก็ เริ่มต้นจากนี้แหละครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
บอกตกปีมาเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ